นับตั้งแต่การสถาปนากระทรวงการต่างประเทศเมื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีก่อน กระทรวงการต่างประเทศเป็นองค์กรที่ดำเนินงานด้านการต่างประเทศเพื่อรักษาและส่งเสริมผลประโยชน์แห่งชาติในทุกมิติ ข้าราชการและบุคลากรของกระทรวงการต่างประเทศกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ยังคงยึดมั่นในภารกิจดังกล่าว และตระหนักอยู่เสมอถึงความจำเป็นที่จะต้องปรับตัวให้ทันกับกระแสโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และประเด็นท้าทายใหม่ๆเพื่อที่จะสามารถขับเคลื่อนนโยบายด้านการต่างประเทศของรัฐบาล เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงต่างๆทั้งในและต่างประเทศ ตลอดจนความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศที่เชื่อมโยงคนไทยกับทั่วทุกมุมโลก การดำเนินงานด้านการต่างประเทศจึงทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้น และมีส่วนเกี่ยวข้องกับงานด้านอื่นๆอย่างแยกไม่ออก รัฐบาลจึงมีแนวทางว่าการต่างประเทศเป็นส่วนประกอบสำคัญของนโยบายองค์รวมทั้งหมดในการบริหารราชการแผ่นดิน เพราะมีผลกระทบต่อประชาชนคนไทยในทุกแง่มุม กระทรวงการต่างประเทศจึงได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ในการกระชับความสัมพันธ์ และเพิ่มพูนความร่วมมือกับมิตรประเทศของไทยทั่วโลก องค์การระหว่างประเทศและหน่วยงานของต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ผ่านสำนักงานในต่างประเทศของกระทรวงทั้งหมด เก้าสิบหก แห่ง ประกอบด้วย สถานเอกอัครราชทูต หกสิบห้า แห่ง คณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ สาม แห่ง สถานกงสุลใหญ่ ยี่สิบเจ็ด แห่ง และสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทย ในช่วงเวลา หก เดือนที่ผ่านมา ภารกิจด้านการต่างประเทศที่สำคัญยิ่ง คือการสานต่อและขยายความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน และนานาประเทศ ทั้งในระดับทวิภาคี อนุภูมิภาค ภูมิภาค และพหุภาคี ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม รวมถึงความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนร่วมกันในทุกมิติ โดยผ่านกลไกต่างๆ อาทิ การเยือนและเข้าร่วมประชุมทวิภาคีและพหุภาคีของนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวง รวมถึงการปฏิบัติภารกิจของเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ของไทยในต่างประเทศ ซึ่งส่งผลให้ความสัมพันธ์อันดีของไทยกับมิตรประเทศยังคงเดินหน้าต่อไป และสามารถรักษาผลประโยชน์ของไทยในต่างประเทศได้ในทุกมิติ ทั้งด้านความมั่นคง การส่งเสริมการค้าและการลงทุนกับต่างประเทศ การเพิ่มขีดความสามารถทางเศรษฐกิจของไทย โดยเฉพาะการพัฒนาและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงการส่งเสริมความร่วมมือด้านสังคมและวัฒนธรรมในระดับประชาชน เป้าหมายสำคัญประการหนึ่งของงานด้านการต่างประเทศ คือการส่งเสริมความเชื่อมั่นของนานาชาติต่อไทย การเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของไทย และการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องของนานาชาติ เกี่ยวกับการพัฒนาการต่างๆในประเทศไทย โดยเน้นการมองไปข้างหน้าเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันในระยะยาว การดำเนินการตามโรดแมปของไทย ความพร้อมและศักยภาพของไทยในการมีบทบาทที่สร้างสรรค์ในภูมิภาคและในเวทีโลก นอกจากนี้ กระทรวงการต่างประเทศ สถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระราชกรณียกิจ รวมถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นต้นแบบในการพัฒนาให้แก่หลายประเทศ ในช่วงที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศยังมีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้การเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนเกิดผลเป็นรูปธรรม ทั้งการมีส่วนร่วมในการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาค การสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ การส่งเสริมความเชื่อมโยงทางกายภาพ เช่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การเชื่อมโยงกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง และการเชื่อมโยงในระดับประชาชน ผ่านการติดต่อสื่อสาร การแลกเปลี่ยนทางภาษาและวัฒนธรรม รวมถึงกิจกรรมด้านอื่นๆ กระทรวงการต่างประเทศผลักดันบทบาทของไทยที่สร้างสรรค์และรับผิดชอบต่อสังคมโลก การปฏิบัติตามพันธกรณีของไทยต่อนานาชาติ การให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ตลอดจนการมีส่วนร่วมในการกำหนดบรรทัดฐานระหว่างประเทศ และการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศ อาทิ ปัญหาสิทธิมนุษยชน การค้ามนุษย์ อาชญากรรมข้ามชาติ การก่อการร้าย ยาเสพติด ภัยพิบัติ และสิ่งแวดล้อม เป็นต้น ในเรื่องการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ของไทย กระทรวงการต่างประเทศมีส่วนร่วมในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องของนานาชาติ และการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนให้สอดคล้องตามพันธกรณีระหว่างประเทศ ทั้งนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะประธานคณะอนุกรรมการด้านประชาสัมพันธ์และกฎหมายเรื่องการค้ามนุษย์ ได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทย เพื่อดำเนินการเชิงรุกในการเข้าพบหารือ ชี้แจงข้อมูลและสถานะความคืบหน้าล่าสุดของการดำเนินการของฝ่ายไทย ต่อหน่วยงานของต่างประเทศ รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้มีบทบาทสำคัญของต่างประเทศ ทั้งภาครัฐ องค์การระหว่างประเทศ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และสื่อมวลชน นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศ สถานเอกอัครราชทูต และสถานกงสุลใหญ่ ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการคุ้มครองดูแลคนไทยในต่างประเทศ ทั้งการบริการด้านกงสุล งานทะเบียนราษฎร ตลอดจนการส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนไทยในต่างประเทศ และการให้ความช่วยเหลือคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยาก หรืออยู่ในสถานที่อาจเป็นอันตราย อาทิ การช่วยเหลือและอพยพคนไทยที่อาศัยอยู่ประเทศที่เกิดความไม่สงบ เช่น ลิเบีย อิสราเอล และเยเมน และการให้ความช่วยเหลือลูกเรือประมงไทยในโซมาเลียและอินโดนีเซีย โดยในหลายกรณีมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการทั้งที่กระทรวง และในพื้นที่เกิดเหตุหรือพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อติดตามสถานการณ์และประสานงานให้ความช่วยเหลือ สำนักงานในต่างประเทศของกระทรวงการต่างประเทศทั้งหมด เก้าสิบหก แห่งทั่วโลก เป็นเสมือนด่านหน้าของประเทศไทย ในการดำเนินความสัมพันธ์กับนานาประเทศในทุกมิติ เป็นผู้แทนของไทยในการปกป้อง รักษา และส่งเสริมผลประโยชน์ของไทย ตลอดจนคุ้มครองและดูแลคนไทยในต่างประเทศทั่วทุกมุมโลก นอกจากนี้ เอกอัครราชทูตไทยในฐานะหัวหน้าทีมประเทศไทยในต่างประเทศ ได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในต่างประเทศอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง เพื่อให้การทำงานด้านการต่างประเทศของไทยมีเอกภาพ กระทรวงการต่างประเทศ สถานเอกอัครราชทูต และสถานกงสุลใหญ่ทุกแห่งตระหนักถึงหน้าที่ที่สำคัญ ในการเสริมสร้างสถานะและบทบาทของไทยในเวทีโลก การรักษาผลประโยชน์ของชาติ ในการดำเนินความสัมพันธ์กับต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมให้ประเทศไทยมีเสถียรภาพและความก้าวหน้า ประชาชนไทยกินดีอยู่ดี ตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลที่มุ่งส่งเสริมความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน